ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่ 12 จากพระสุตตันตปิฎกขุตตกนิกายอปทาน กุณฑลเกสีวรรคที่ 3 กิสาโคตมีเถรีอปทานที่ 2 หลังจากที่ท่านได้ทิ้งศพของลูกแล้ว ได้ไปเฝ้าพระผู้เป็นผู้นำของโลก พระองค์ผู้มีพระสุรเสียงอันไพเราะ ทอดพระเนตรเห็นดิฉันแต่ไกล จึงตรัสว่าผู้ใดไม่เห็นความเกิดและความเสื่อม พึงอยู่100 ปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้น ธรรมะคืออนิจจตา ในวงเล็บความไม่เที่ยงมิใช่ธรรมะเฉพาะชาวบ้านมิใช่ธรรมะเฉพาะชาวนิคมมิใช่ธรรมะเฉพาะตระกูลหนึ่ง หากเป็นธรรมะของโลกทั้งหมด รวมทั้งเทวโลก ดิฉันนั้นฟังพระคาถาแล้ว ทำธรรมะจักษุให้หมดจดแต่นั้น รู้แจ้งพระสัทธรรม จึงออกบวชเป็นบรรพชิต เมื่อบวชอย่างนั้นแล้ว ประกอบความเพียรในศาสนาของพระชินเจ้า ไม่นานนัก ได้บรรลุพระอรหันต์ เป็นผู้มีความชำนาญในฤทธิ์และในทิพโสตธาตุ รู้จิตของผู้อื่น เป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดา รู้ปุเพนิวาสญาณ ชำระทิพยจักษุแล้ว ทำอาสวะทั้งปวงให้สิ้นไปแล้ว เป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากมลทิน พระศาสดา ดิฉันได้ปรนนิบัติแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า ดิฉันทำเสร็จแล้ว ปรงภาระอันหนักลงแล้ว ถอนตัณหาอันนำไปสู่ภพได้แล้ว กุลบุตรทั้งหลาย ออกบวชเป็นบรรพชิต เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้น อันเป็นที่สิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งปวง ดิฉันได้บรรลุแล้ว ดิฉันมีญาณในอัตถะ ในธรรมะ ในนิรุตติ และในปฏิภาณ อันไพบูลย์หมดจด เพราะอำนาจของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ดิฉันนำผ้ามาจากกองขยะ จากป่าช้า และจากถนน ทำเป็นผ้าสังฆาติจากผ้านั้น ทรงจีวรอันเศร้าหมอง พระชินเจ้าผู้เป็นผู้นำวิเศษ ทรงพอพระทัยในคุณสมบัติ คือการทรงจีวรอันเศร้าหมองนั้น จึงทรงตั้งดิฉันไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ในบริษัททั้งหลายดิฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่ดิฉันได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามดิฉันได้บรรลุแล้วโดยลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้าดิฉันทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกดิฉันทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าดิฉันทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระกิสาโคตมีภิกษุณีได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล กิสาโคตมีเถรีอปทานจบ ธัมมทินนาเถรีอปทานที่สามบุพจริยาของพระธัมมทินนาเถรีข้อที่174พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้ทรงรู้จบธรรมทั้งปวงทรงเป็นผู้นำเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในกัปที่100,000แต่กัปนี้ครั้งนั้นดิฉันเกิดในตระกูลหนึ่งในกรุงหังสาวดีรับจ้างทำการงานของคนอื่นเป็นผู้มีปัญญาสำรวมในศีลพระสุชาตะเถระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระออกจากวิหารไปบิณฑบาตเวลานั้นดิฉันเป็นคนตักน้ำถือหม้อน้ำเดินไปเห็นท่านแล้วเลื่อมใส ได้ถวายขนมด้วยมือของตน ท่านรับแล้วนั่งฉันตรงนั้นเองดิฉันนิมนต์ท่านไปยังเรือนได้ถวายโภชนะแก่ท่านต่อมานายของดิฉันทราบเข้ามีความยินดียกดิฉันเป็นลูกสะใภ้ของท่านดิฉันไปกับแม่ผัวได้ไปถวายอภิวาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งนั้นพระบรมศาสดาทรงประกาศตั้งภิกษุณีรูปหนึ่งผู้เป็นธรรมกถึกไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ดิฉันได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้วมีความยินดี จึงทูลนิมนต์พระสุคต ผู้เป็นผู้นำของโลกพร้อมด้วยพระสงฆ์ถวายมหาทานแล้วปรารถนาตำแหน่งนั้นครั้งนั้นพระสุคตผู้มีพระสุรเสียงก้องกังวานไพเราะได้ตรัสกับดิฉันว่าแน่นางผู้เจริญเธอยินดีบำรุงเราเลี้ยงดูเรากับสาวกสงฆ์ ขวนขวายในการฟังพระสัทธรรมมีใจเจริญด้วยคุณนางผู้เจริญจงยินดีเถิดเธอจะได้ผลแห่งความปรารถนาที่ตั้งไว้นั้น ในกัปที่100,000แต่กัปนี้พระศาสดาพระนามว่าโคดมโดยพระโคตซึ่งมีสมภพในวงพระเจ้าโอกากราชจากเสด็จอุบัติขึ้นในโลกหญิงผู้นี้จักเป็นธรรมทายาทเป็นโอรสอันธมะเนรมิต ของพระศาสดาพระองค์นั้นเป็นสาวิกามีนามว่าธัมมทินนาของพระศาสดา ดิฉันได้ฟังพระพุทธพจน์นั้นแล้วมีความยินดีมีจิตประกอบด้วยเมตตาบำรุงพระมหามุนีผู้เป็นผู้นำวิเศษด้วยปัจจัยทั้งหลายจนตลอดชีวิต ด้วยกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้นและด้วยเจตนาที่ตั้งมั่นดิฉันละร่างมนุษย์แล้วได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในภัทรกัปนี้พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพราหมณ์ ผู้มีพระยศใหญ่ผู้ประเสริฐกว่าเจ้าลัทธิทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นแล้วครั้งนั้นพระเจ้ากาสีพระนามว่ากีกิผู้เป็นใหญ่ในกรุงพาราณสีอันอุดมทรงเป็นอุปถากของพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ดิฉันเป็นพระราชธิดาองค์ที่6ของท้าวเธอมีนามปรากฏว่าสุธันมาได้ฟังธรรมของพระชินเจ้าผู้ประเสริฐแล้วพอใจในการบรรพชา แต่พระชนกไม่ทรงอนุญาตแก่เราทั้งหลายครั้งนั้นพวกเราอยู่ครองเรือนนั้นเองเป็นผู้ไม่เกียจคร้านประพฤติพรหมจรรย์อยู่20,000 ปีภานวานที่3จบ พระราชธิดาทั้ง7พระองค์ประพฤติโกมาริพรหมจรรย์มีความสุขพอใจยินดีในการบำรุงพระพุทธเจ้า พระราชธิดาทั้งเจ็ดนั้น คือพระนางสมณีหนึ่ง พระนางสมณคุตตาหนึ่ง พระนางภิกขุณีหนึ่ง พระนางภิกขุทาสิกาหนึ่ง พระนางทันมาหนึ่ง พระนางสุทันมาหนึ่ง และพระนางสังฆทาสิกา เป็นองค์ที่เจ็ด พระราชธิดาทั้งเจ็ดนั้นได้กลับชาติมาเกิด คือพระเขมาเถรีหนึ่ง พระอุบลวรรณาเถรีหนึ่ง พระปตาจาราเถรีหนึ่ง พระกุณฑลเกสีเถรีหนึ่ง พระกิสาโคตมีเถรีหนึ่ง ดิฉันธรรมทินนาหนึ่ง และวิสาขาอุบาสิกาเป็นที่เจ็ด ด้วยกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งมั่น ดิฉันละร่างมนุษย์แล้ว ได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในภพสุดท้ายนี้ ดิฉันเกิดในตระกูลเศรษฐีที่มั่งคั่ง ให้สำเร็จความประสงค์ทั้งปวง ในกรุงราชคฤห์อันอุดม เมื่อดิฉันประกอบด้วยรูปสมบัติ ตั้งอยู่ในปฐมวัย ได้ไปสู่ตระกูลอื่น ในวงเล็บแต่งงาน เพียบพร้อมด้วยความสุข สามีของดิฉันเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ได้บรรลุอนาคามิผล เป็นผู้มีปัญญาดี ครั้งนั้น ดิฉันขออนุญาตสามี ออกบวชเป็นบรรพชิต ไม่นานก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ครั้งนั้น อุบาสกนั้นเข้าไปหาดิฉัน แล้วถามปัญหาที่ละเอียดลึกมาก ดิฉันแก้ปัญหาทั้งหมดนั้นได้ พระชินเจ้าทรงพอพระทัยในคุณสมบัตินั้น จึงทรงตั้งดิฉันไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ด้วยพระดำรัสว่า เรามิได้เห็นภิกษุณีรูปอื่น ผู้เป็นธรรมกถึกเหมือนธัมมทินนาภิกษุณีนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงทรงจำภิกษุณี ธัมมทินนาว่าเป็นนักปราชญ์ ดิฉันเป็นผู้ที่พระผู้เป็นผู้นำทรงอนุเคราะห์ว่าเป็นบัณฑิตด้วยประการฉะนี้ พระศาสดา ดิฉันได้ปรนนิบัติแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า ดิฉันทำเสร็จแล้ว ปรงภาระอันหนักลงแล้ว ถอนตัณหาอันนำไปสู่ภพได้แล้ว กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิต เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นอันเป็นที่สิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งปวงดิฉันได้บรรลุแล้วดิฉันเป็นผู้มีความชำนาญในฤทธิ์และในทิพโสตธาตุรู้จิตของผู้อื่นเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดา รู้ปุเพนิวาสญาณชำระทิพยจักษุแล้วทำอาสวะทั้งปวงให้สิ้นไปแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากมลทิน ดิฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่ดิฉันได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดเป็นการมาดีแล้วหนอ วิชาสามดิฉันได้บรรลุแล้วโดยลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้าดิฉันทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกดิฉันทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าดิฉันทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระธัมมทินนาภิกษุณีได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล ธัมมทินนาเถรีอปทานจบ สกุลาเถรีอปทานที่สี่บุพพจริยาของพระสกุลาเถรีข้อที่175พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้ทรงรู้จบธรรมทั้งปวงทรงเป็นผู้นำเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในกัปที่100,000แต่กัปนี้พระองค์เป็นบุรุษอาชาไนยประเสริฐกว่าเจ้าลัทธิทั้งหลายทรงปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์ในโลกพร้อมด้วยเทวโลกพระชินเจ้าผู้มีพระยศอันเลิศมีพระสิริทรงมีพระเกียรติคุณฟุ้งเฟื่องอันชาวโลกทั้งปวงบูชาแล้วมีพระคุณปรากฏไปทุกทิศ พระองค์ทรงข้ามพ้นความสงสัยแล้วทรงล่วงความเคลือบแคลงแล้วมีความดำริในพระหฤทัยบริบูรณ์เต็มที่ทรงบรรลุพระสัมโพธิญาณอันสูงสุด พระองค์เป็นผู้สูงสุดกว่านรชนทรงยังมรรคาที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นตรัสบอกมรรคาที่ยังไม่มีใครบอกทรงยังธรรมะที่ยังไม่เกิดให้เกิดพระองค์เป็นผู้องอาจกว่านรชน ทรงรู้มรรคทรงรู้แจ้งมรรคตรัสบอกมรรคเป็นพระศาสดาผู้ฉลาดในมรรคเป็นผู้ประเสริฐสุดกว่าสารถีทั้งหลายทรงเป็นที่พึ่งประกอบด้วยพระมหากรุณาทรงเป็นผู้นำ ทรงแสดงธรรมยกขึ้นซึ่งเหล่าสัตว์ผู้จมอยู่ในเปลือกตมคือกาม ครั้งนั้นดิฉันเกิดเป็นเจ้าหญิงนันทนาในกรุงหังสาวดีมีรูปสวยรวยทรัพย์เป็นที่พึงใจ มีสิริ เป็นพระธิดาของมหาราชพระนามว่าอานันท์เป็นผู้งดงามอย่างยิ่งเป็นพระภักขินีต่างมารดาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ถูกห้อมล้อมด้วยราชกัญญาทั้งหลายประดับด้วยอาภรณ์ทุกอย่างเข้าไปเฝ้าพระมหาวีระเจ้าได้ฟังพระธรรมเทศนา ครั้งนั้นพระผู้ทรงรู้แจ้งโลกพระองค์นั้นทรงตั้งภิกษุณีรูปหนึ่งผู้มีทิพยจักษุในเอตทัคคะในท่ามกลางบริษัทสี่ ดิฉันได้ฟังพระพุทธพจน์ดำรัสแล้วมีความร่าเริงถวายทานแด่พระศาสดาและบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วปรารถนาทิพยจักษุแต่นั้นพระศาสดาได้ตรัสกับดิฉันว่านันทนาเธอจะได้ตำแหน่งที่เธอปรารถนาตำแหน่งที่ปรารถนาดีแล้วนี้เป็นผลแห่งการถวายประทีปธรรม ในกัปที่100,000แต่กัปนี้พระศาสดาพระนามว่าโคดมโดยพระโคตซึ่งสมภพในวงพระเจ้าโอกากราชจากเสด็จอุบัติขึ้นในโลกหญิงนี้จากได้เป็นธรรมทายาทเป็นโอรสอันธมเนรมิตของพระศาสดาพระองค์นั้นเป็นสาวิกามีนามว่าสกุลาของพระศาสดา ด้วยกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้นและด้วยเจตนาที่ตั้งมั่นดิฉันละร่างมนุษย์แล้วได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในภัทรกัปนี้พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพราหมณ์ผู้มีพระยศใหญ่ ผู้ประเสริฐกว่าเจ้าลัทธิทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นแล้วครั้งนั้นดิฉันเป็นปริพาชิกาเที่ยวไปผู้เดียวเที่ยวภิกขาจารได้น้ำมันมาน้อยหนึ่งมีใจผ่องใส เอาน้ำมันนั้นตามประทีปบูชาพระเจดีย์ชื่อสัพพสังวรแห่งพระพุทธเจ้าผู้เลิศกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้นและด้วยเจตนาที่ตั้งมั่นดิฉันละร่างมนุษย์แล้วได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยอำนาจบุญกรรมนั้นดิฉันเกิดในที่ใดๆประทีปเป็นอันมากก็สว่างไสวแก่ดิฉันผู้ไปในที่นั้นๆดิฉันเห็นสิ่งที่อยู่นอกฟ้าเห็นสิ่งที่อยู่นอกกำแพงเห็นทะลุภูเขาได้ตามปรารถนานี้เป็นผลแห่งการถวายประทีปด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ